Hello student สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเรียนวิชาภาษาอังกฤษอีกแล้วนะคะ Today is unit four. Where can I find it นะคะ Where can I find it นะคะสำหรับวันนี้หน่วยที่ สี่ แล้วนะคะ เราจะไปหาอะไรดีที่ไหนดีนะคะ เป็นหน่วยแบบนี้วันนี้เราจะ exercise from workbook เล่มนี้เลยค่ะ Workbook on page twenty-four to twenty-five นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นอย่างไร ก่อนอื่นต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานและตัวชี้วัดกันก่อนตัวแรกนะคะ เด็กๆ ตอน หนึ่งจุดหนึ่ง ม สองทับสี่ ระบุหัวข้อเรื่องใจความสำคัญนะคะ และตอบคำถามจากการฟังและอ่านบทสนทนา ตัวชี้วัดที่ สอง คือตอน หนึ่งจุดสอง ม สองทับสี่ นะคะ พูดและเขียนเพื่อขอให้ข้อมูลค่ะ บรรยายและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่ฟังหรืออ่านค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันในหน้าที่ ยี่สิบสี่ และหน้าที่ ยี่สิบห้า วันนี้จะเป็น lesson หมวด A to B นะคะ จะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง vocabulary ค่ะ เราจะเรียนเกี่ยวกับ vocabulary สำหรับวันนี้เป็นโอส่วนประกอบที่อยู่ในบ้านทั้งนั้นเลยนะคะ Use the word in the box to label the picture เดี๋ยวเราจะเอาคำศัพท์นะคะใน box ทางฝั่งขวามือในกล่องนะคะ มาใส่นะคะในส่วนประกอบต่างๆ ที่เขาชี้ที่อยู่ในบ้านนะคะ อันแรกจะเป็น upstairs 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 นี่คือชั้นบนของบ้านนะคะ อันที่สอง entrance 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 คือทางเข้าค่ะ อันที่สาม cupboard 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 ก็คือจะเป็นบอร์ดที่ใช้สำหรับใส่ตู้โชว์วางของได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันที่สี่ garage garage นะคะ เป็นโรงรถนั่นเองค่ะ อันที่ห้า downstairs downstairs บันไดชั้นล่างเลยหรือชั้นล่างนะคะ The last one อันที่หก basement basement จะเป็นห้องชั้นใต้ดินเลยค่ะ จะเป็นห้องที่เป็นห้องควบคุมนะคะอ่ะสำหรับหน้านี้แล้วนักเรียนใส่ส่วนประกอบต่างๆ ของในบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้อต่อไปเลย อย่าลืมเขียนคำแปลโจทย์ให้ครูด้วยนะ หน้าต่อไปนะคะ เป็นข้อ สอง ใหญ่ค่ะ Use the picture to finish the sentence ให้ใช้รูปภาพเมื่อสักครู่นี้มาเติมประโยคอันนี้ให้สมบูรณ์ Number one ข้อที่ หนึ่ง นะคะ The basement is ชั้นใต้ดินอยู่ตรงไหนของ the garage ของโรงรถเมื่อสักครู่ที่ดูคืออยู่ under ข้างใต้เลยนะคะ ข้างใต้โรงรถเราใส่ under ไปเพราะว่า under แปลว่าข้างใต้ค่ะ Number two the shelf is ชั้นวางของนะคะ มันอยู่ตรงไหนของ the living room ตรงไหนของห้องนั่งเล่นเมื่อสักครู่นี้ที่ดูคือมันอยู่ in มันอยู่ในห้องนั่งเล่นเลยค่ะ Number three there are books มีหนังสือมากมายเลย The shelf อยู่บนชั้นวางของเราต้องใช้คำว่าบนค่ะ นั่นก็คือ on นั่นเอง Number four there is a lamp มีโคมไฟนะคะ There is a lamp มีโคมไฟ the boy on the yard มีโคมไฟอยู่ตรงส่วนไหนของเด็กผู้ชายที่อยู่บนสนามหญ้า ก็คืออยู่ next to เพราะว่า next to แปลว่าถัดจากหรือข้างๆติดกับนั่นเองค่ะสำหรับหน้านี้เขียนคำแปลตามไปให้ครบเลยนะคะ เด็กๆ แล้วก็ใส่คำตอบมาให้ครูด้วยจะได้ได้คะแนน ต่อมาข้อที่ สาม ค่ะ ข้อที่ สาม ใหญ่นะคะ จะมาร่วมกันอ่านข้อความหรือ paragraph นี้ไปพร้อมๆกัน แล้วก็ตอบคำถาม สี่ ข้อย่อยด้านล่างนะคะ Read the answer Read and answer the question ให้อ่านข้อมูลนี้นะคะ แล้วก็ตอบคำถาม มาดูข้อมูลกันไปพร้อมๆกับครูดีมเลยค่ะ ข้อมูลบรรทัดแรก I'm Jacob ฉันชื่อจาคอบ There are many things in my room มีของหลายสิ่งหลายอย่างเลยในห้องของฉัน I have a desk ฉันมีโต๊ะนะคะ There is a pencil sharpener on the top of my desk แล้วฉันก็มีกบเหลาดินสออยู่ด้านบนเลยของโต๊ะ There is a shelf on the wall ฉันมีชั้นวางของอยู่ที่ผนังด้วย I have many books on the top of the shelf ฉันมีหนังสือมากมายเลยอยู่บนชั้นวางหนังสือ The closet is my in the closet is by my bed นะคะ ตู้เสื้อผ้าของฉันอยู่ใกล้ๆเตียงเลย All of my clothes are in the closet และเสื้อผ้าของฉันก็อยู่ในตู้เสื้อผ้านั้นด้วย I keep my toys under the bed ฉันใส่ของเล่นเข้าไปใต้เตียงนะคะ There's no bathroom in my room. There's no bathroom in my room in bathroom in my room ไม่มีห้องน้ำอยู่ในห้องของฉัน I have to go down the hall to go the bathroom ฉันจะต้องไปเข้าห้องน้ำโดยไปที่ชั้นล่างนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู number one ข้อที่หนึ่งถามว่าอะไร The question is where are Jacob book นะคะเขาบอกว่า where are Jacob's book หนังสือของจาคอบอยู่ที่ไหน ข้อ A under the bed อยู่ใต้เตียง ข้อ B on the top the of the shelf อยู่ด้านบนสุดของชั้นวางของ ข้อ C on the top of the desk อยู่ด้านบนสุดของโต๊ะ อยู่ตรงไหนเมื่อสักครู่อ่านแล้วตอบข้อ B ค่ะ on the top of the shelf อยู่ด้านบนสุดของชั้นวางของ Number two the question is which what is not in Jacob's room ไม่มีอะไรอยู่ในห้องของจาคอบ A a pencil sharpener B bed นะคะ bed ก็คือเตียงนอน C bathroom ห้องน้ำเมื่อสักครู่อ่านแล้วเขาต้องไปเข้าห้องน้ำข้างล่างเนาะข้อ C นั่นเอง bathroom ไม่มีอยู่ในห้องของเขา Number three the question is what is under Jacob's bed นะคะ อะไรอยู่ใต้เตียงของจาคอบ A clothes เสื้อผ้า B toys C shelves a shelf นะคะอ่ะมีเสื้อผ้าของเล่นแล้วก็ชั้นวางของสิ่งที่อยู่ใต้เตียงของเขาที่เขาบรรยายมาสักครู่นี้ก็คือ toys ของเล่นนั่นเองตอบข้อ B ค่ะ Number four ข้อที่สี่ Where is the bathroom ห้องน้ำล่ะ ห้องน้ำอยู่ที่ไหน A by the kitchen ในห้องครัว B in the closet เราไปดูรูปภาพนะ อยู่ในตู้เสื้อผ้าอ่ะห้องน้ำจะไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าได้ยังไงเนี่ย C down the hall อยู่ห้องโถงข้างล่าง ตอบข้อ C เลยค่ะ down the hall อยู่ห้องโถงข้างล่างสำหรับหน้านี้นะคะ ไม่ได้แปลตรงเนื้อหา แต่นักเรียนต้องแปลตามโจทย์แล้วก็choice ต่างๆ พร้อมทั้งเขียนคำตอบตามครูไปได้เลยนะคะ ไปหน้าต่อไปกันเลยอ่าหน้าต่อมานะคะเด็กๆเขาให้ write the words that best describe the image Use the words in the box เขาบอกว่าให้ใช้คำศัพท์ในกล่องสี่เหลี่ยมด้านบนช่องสีฟ้าลงมาเติม หกข้อด้านล่างให้มันสมบูรณ์ เดี๋ยวดูคำแรกอ่านว่า soft Soft แปลว่าเบานะคะ soft อ่า soft แปลว่านุ่ม นวล นิ่ม นุ่มนิ่มนะคะ round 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 คือกลมค่ะ heavy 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 คือหนักค่ะ นักเรียนเขียนคำอ่านตามครูตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้ด้วยนะคะ ให้ครบทั้ง หก คำ light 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 คือเบาค่ะ hard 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 คือหนักค่ะ แข็งค่ะ square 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 คือสี่เหลี่ยมค่ะ ภาพแรกภาพ A ภาพหนึ่งเลย ก้อนหินใช้ hard hard แปลว่าแข็งค่ะ ภาพที่ สอง เป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม square square ก็คือสี่เหลี่ยม ภาพที่ สาม soft เป็นผ้านุ่มๆนะคะ เป็นผ้านุ่มๆ ก็ใช้ soft ภาพที่ สี่ เป็นลูกบอล มีลักษณะทรง round ทรงกลมนะคะ ก็ใส่ round ลงไป ภาพที่ ห้า เป็นขนนก light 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 เบาๆนะคะ และภาพที่ หก เป็น weight เลยใช้ยกน้ำหนักอย่างเงี้ย heavy หนักนะคะ นักเรียนเขียนคำอ่านคำแปลคำตอบลงไปให้ครบสมบูรณ์นะคะ ในข้อหนึ่งใหญ่ของหน้า ยี่สิบห้า นี้ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อ สอง ใหญ่และข้อ สาม ใหญ่ในหน้า ยี่สิบห้า มาดูข้อ สอง ใหญ่กันก่อนเลย Match the words in the first นะคะ that have opposite meanings เขาบอกว่าจับคู่คำศัพท์ที่อยู่ในข้อที่ หนึ่งนำคำที่มีความหมายต่างกันมาจับคู่กัน อย่างเช่นตัวอย่างแรกเลย hard ที่แปลว่าแข็งนะคะ จับคู่กับ soft ที่แปลว่านุ่มนิ่ม เรามาดูข้อ หนึ่ง เลยค่ะ เราจะเอา heavy จับคู่กับ light นักเรียนจับคู่ตามครูไปได้เลย ข้อที่ สอง เราจะเอา round ที่มีลักษณะกลม จับคู่กับ square ที่มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะสำหรับข้อ สอง ใหญ่เนี่ยง่าย เขียนแค่แปลโจทย์แล้วก็เขียนคำตอบตามไปได้เลยค่ะเด็กๆ ข้อที่ สาม match the description to the picture ให้จับคู่รูปภาพทางด้านขวามือ Raise your hand and description on left your hand เกี่ยวกับเรื่องการอธิบายนะคะอ่ะอธิบายอันแรกข้อ A is made of metal นะคะ metal It has a round face นะคะ It tells the time บอกว่ามันทำจากโลหะ มันมีใบหน้ากลมแล้วมันก็บอกเวลาด้วย อันนี้จับคู่ไปได้เลย ข้อ A ไปใส่ที่รูปนาฬิกา ต่อมาข้อ B is brown and made of cardboard นะคะ It's square. You use it at the post office เขาบอกว่ามันเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ทำมาจากกระดาษแข็ง มันเป็นสี่เหลี่ยมด้วยนะ และคุณก็จะใช้สิ่งนี้ไปทำธุระที่ทำการไปรษณีย์นะคะ อันนี้ข้อ B จับคู่กับกล่องด้านขวามือได้เลย The last one ข้อ C is round. It made of wood มันทำจากไม้ You can put a cup on it บอกว่ามันทำจากไม้มันมีลักษณะกลมๆ แล้วมันก็สามารถวางถ้วยกาแฟถ้วยชาอะไรต่างๆ ไว้บนนั้นได้ มันคือโต๊ะจับคู่ข้อ C เข้ากับรูปภาพโต๊ะได้เลยสำหรับข้อ สอง ใหญ่และข้อ สาม ใหญ่ for page twenty-five this page นี้นะคะสำหรับหน้านี้ให้นักเรียนเขียนคำแปลนะคะ meaning ความหมายแล้วก็เขียนคำตอบลงไปให้ครบสมบูรณ์นะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ข้อ ห้า ข้อ สี่ ใหญ่ answer the question นะคะ เป็น reading vocabulary ยังคงอยู่ที่การอ่านศัพท์ และทบทวนคำศัพท์มาลงในประโยคนะคะ Number one what does an orange look like? Orange ก็คือส้มค่ะ ส้มมีลักษณะอย่างไรล่ะนักเรียนคำตอบเขียนตามครูได้เลย An orange is round. Round แปลว่ากลมค่ะเด็กๆ Number two what is a car made of? นะคะ รถยนต์เนี่ยทำมาจากอะไร นักเรียนเขียนตอบตามครูไปเลย A car is made of metal นะคะ รถยนต์ทำมาจากโลหะนะคะ เหล็กนะคะ อ่านักเรียนคำว่า made of แปลว่าทำมาจาก นักเรียนพยายามดูสำหรับสำนวนต่างๆนะคะ เพื่อที่จะได้คล่องในการใช้คำอ่าน แล้วก็ในการนำมาแปลเป็นประโยค และสามารถตอบคำถามไปได้โดยง่ายนะคะ ไม่ใช่ว่านักเรียนจะใส่คำตอบตามครูอย่างเดียวนะ พยายามฝึกอ่านด้วยดูด้วย ดูคำแปลประกอบ แล้วก็ดูคำตอบประกอบด้วยจะทำให้เก่งขึ้นค่ะ Number three ข้อที่ สาม How do you describe a feather นะคะเขาบอกว่าคุณจะอธิบายเกี่ยวกับขนนกได้อย่างไร Is it right, wrong and soft นะคะ ก็บอกว่ามันเบา มันยาว แล้วมันก็นุ่มนิ่มนะคะสำหรับข้อสี่ใหญ่ในหน้านี้ หวังว่านักเรียนคงจะเขียนคำแปลแล้วก็คำตอบตามครูได้เนาะง่ายๆ สบายสบายเอาละค่ะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว Goodbye take care of yourself ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ